สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ vivo Y เจ็ดสิบ S มือถือเกมมิ่งราคาประหยัดที่รองรับ ห้าจี ในราคาเริ่มต้นเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท และจะมีสเปคและก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อกันบ้าง เอาเป็นว่าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream เมอร์เลียบ Let's go โดย vivo ครับได้เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่อย่างตัว Y เจ็ดสิบ S ซึ่งมือถือรุ่นนี้ครับเป็นมือถือเกมมิ่งที่รองรับ ห้าจี โดยเปิดตัวในประเทศจีนนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเปิดตัวในประเทศจีน มือถือเครื่องนี้ยังไม่ได้มีขายในไทยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรื่องแรกกันดีกว่าครับ กับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์การดีไซน์ด้านหน้าจอรุ่นนี้ครับก็จะเป็นการดีไซน์แบบ Punch Hole Display นะครับหรือว่าการเจาะหลุมกล้องหน้าไว้บนหน้าจอนั่นเองครับโดยตำแหน่งครับก็จะวางอยู่มุมบนซ้ายนะครับสำหรับกล้องหน้า ส่วนการดีไซน์ฝาหลังครับก็จะออกแบบสไตล์ vivo นะฮะส่วนการเรียงตัวของกล้องหลังเนี่ยก็จะเรียงตรงลงมานะครับวางไว้บนแท่นตามสไตล์นิยม สองพันยี่สิบ เลยนะครับส่วนขนาดหน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ซึ่งในด้านของหน้าจอครับถือว่ามือถือรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ดีกว่านี้เนี่ยชนิดของหน้าจอควรจะเลือกใช้เป็น AMOLED จะดีกว่านะครับส่วนใครที่ไม่ติดอะไรเนี่ย ไอ พี เอส แอล ซี ดี ก็เพียงพอแล้วนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับรุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ตามปกตินะครับยังไม่ได้ตัดออกไปไหน น้ำหนักตัวเครื่องครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ส่วนซิมการ์ดครับตัวนี้จะใส่ได้แบบ สอง ซิมนะครับ Dual Slot ไม่สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้นะครับในด้านของน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับกำลังพอดีเลย ในด้านระบบรักษาความปลอดภัยครับหรือว่าการสแกนลายนิ้วมือรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องแล้วก็จดจำใบหน้า ซึ่งใครนะครับที่ถนัดการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยอาจจะใช้นิ้วชี้เนาะแต่ว่าการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยต้องใช้นิ้วโป้งเนาะใครที่ไม่ถนัดเนี่ยก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับส่วนในด้านของความเร็วครับบอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงความเร็วพอๆกับพวกที่สแกนข้างหลังตัวเครื่องเลยนะครับส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ นะครับครอบทับมาด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Exynos แปดแปดศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดสิบหก ในด้านของ ซี พี ยู ครับก็หลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่า Exynos เนี่ยเป็น ซี พี ยู ของทาง Samsung ซึ่ง vivo Y เจ็ดสิบ S ตัวนี้ครับเลือกใช้ ซี พี ยู จากทาง Samsung เนี่ยแสดงว่า ซี พี ยู ตัวนี้จะต้องดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่านอกจาก ซี พี ยู ตัวนี้จะรองรับ ห้าจี ได้แล้ว การใช้งานต่างๆครับหรือว่าแม้กระทั่งการเล่นเกมเองเนี่ย ซี พี ยู ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนถ้าจะเอาไปเปรียบเทียบกับพวก Snapdragon ที่รองรับ ห้าจี นี้ก็อาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคนละ rate ราคากันเนาะพวก Snapdragon ที่รองรับ ห้าจี ได้เนี่ยราคามันก็จะแอบสูงนิดนึงเนาะซึ่งใน rate ราคานี้ครับได้ ซี พี ยู ตัวนี้ได้ จี พี ยู ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็คุ้มค่ามากๆแล้วนะครับมาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ สาม ตัว Triple Camera ตัวหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลรูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับบวกไปด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้านพิกเซลซึ่งเลนส์ Ultra Wide สามารถกางสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง องศาซึ่ง หนึ่งร้อยสิบสอง องศาผมมองว่าค่อนข้างที่จะแคบไปนิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะถ้าจะให้ดีก็ หนึ่งร้อยสิบแปด องศาขึ้นไปนะครับบวกไปด้วยกับเลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับก็จะเป็นเลนส์ชัดลึกชัดตื้นวัดระยะของรูปภาพนะครับส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหลังครับรุ่นนี้สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับและก็มีการกันสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยนะครับถามว่ากล้องของ vivo เนี่ยดีแค่ไหนก็ตอบได้เลยครับว่าดีในระดับที่คนไทยเนี่ยไว้วางใจกล้องของ vivo ได้เลยนะฮะแต่มือถือรุ่นนี้ครับขึ้นชื่อว่าเป็นมือถือเกมมิ่งในด้านของกล้องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่า สี่สิบแปด ล้านพิกเซลน่าเกลียดไหมก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยครับกำลังพอเหมาะพอเจาะแล้วก็ใน standard ราคานี้ครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเนี่ยถือว่ากำลังพอดีเลยนะครับถ้าเกิดได้เทียบใน rate ราคาเดียวกันนะส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ซึ่งในด้านของกล้องหน้าครับผมก็อาจจะติในด้านของตำแหน่งการวางกล้องหน้าเนาะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เราเคยถ่ายกล้องหน้าที่มันอยู่ตรงกลางตัวเครื่องใช่ไหมครับถ้ากล้องหน้ามันย้ายไปไว้ฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็อาจจะไม่ถนัดแล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าตำแหน่งที่เราควรจะจัดวางแล้วก็เอียงกล้องไปทางไหนเนี่ยอาจจะผิดพลาดกันได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับส่วนใครที่คิดเห็นต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะการรองรับต่างๆครับรุ่นนี้ก็จะมีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดศูนย์ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ซึ่งก็ถือว่ากำลังพอเหมาะพอเจาะนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยก็ถือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นเกมนะครับหรือว่าไม่ได้ใช้งานหนักจริงๆเนี่ยบอกได้เลยครับว่าอยู่ได้หนึ่งวันสบายๆเลยนะครับมาดูในด้านของสีกันบ้างครับรุ่นนี้ก็จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสามสีด้วยกันก็จะมีให้เลือกอยู่เป็นสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวนะครับมาดูในด้านของหน่วยความจำกันบ้างครับรุ่นนี้จะมีให้เลือกอยู่สองแบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือรุ่น RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็รุ่นที่เป็น RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับโดย RAM เนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ROM ก็เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง การโอนถ่ายข้อมูลต่างๆหรือแม้กระทั่งการเปิดปิดแอปต่างๆพร้อมๆกันเนี่ยก็จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะฮะแต่ก็อาจจะติในด้านของหน่วยความจำนะครับเพราะว่าสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเก็บข้อมูลไว้ในมือถือเก็บเอกสารต่างๆเนี่ยก็ต้องอาจจะพิจารณาข้อนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ROM เนี่ยมีให้แค่หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ถ้าใครอยากจะเก็บเพิ่มเนี่ยก็ไม่สามารถเพิ่มได้เนาะ แต่ใครนะครับที่คิดว่าเฮ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ยมันก็เยอะมากพอแล้วรุ่นนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ส่วนในด้านของราคาครับรุ่นนี้ก็จะเปิดตัวมาทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันอย่างที่บอกไปนะครับ โดยรุ่น RAM หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ราวๆประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนถ้าขยับขึ้นมานะครับเป็นรุ่น RAM แปด กิกเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทนะ เรียกได้ว่าราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วสำหรับคนไทยนะครับ ยังไงเราก็ต้องมารอดูว่าถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาเนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ย้ำอีกทีว่านี่เป็นราคาจากจีนเนาะ และนี่แหละครับคือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ vivo Y เจ็ดสิบ เอส คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์แก่ใครก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ผมดรีมมาริอัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อย